เอาล่ะค่ะ หลังจากที่จักรวาล MCU มันขยายไปกว้างมาก ๆ จนหลายคนก็เริ่มรู้สึกว่ามันกระจัดกระจายไปหน่อย ตอนนี้ดูเหมือนว่า Marvel กำลังจะเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ กับหนังเรื่องต่อไป นั่นก็คือ Avengers Doomsday
มันเหมือนการทุบโต๊ะเลยนะครับ แล้วบอกว่าโอเค เราจะเอาทุกอย่างกลับมาโฟกัสที่จุดเดียว ซึ่งมันก็น่าตื่นเต้น แล้วก็แอบน่ากังวลในเวลาเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งมาก ๆ ทั้งข่าวที่เป็นทางการ รายชื่อนักแสดงที่แบบเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลย
อือฮึ
แล้วก็มีทฤษฎีเดือดๆจากแฟนคลับ บทวิเคราะห์จาก comic คือเป้าหมายของเราวันนี้คือจะลองเอามันมาต่อจิ๊กซอว์กันดู ว่าหนังเรื่องนี้มันสำคัญยังไง แล้วกลยุทธ์ที่มาเวลกำลังใช้เนี่ย ที่ดูเหมือนจะเอาความคิดถึงมาเป็นอาวุธหลัก มันจะ work จริงหรือเปล่า
และคงไม่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์ของกลยุทธ์นี้ได้ชัดเจนไปกว่าข่าวที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับ
การกลับมาของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์
ครับผม
แต่ไม่ใช่ในฐานะไอรอนแมน คือตอนแรกที่ได้ยินข่าวนี้นะคะ คิดว่ามันบ้าไปแล้ว เขาจะกลับมารับบทด็อกเตอร์ดูมวายร้ายตัวเป้งคนใหม่ของจักรวาล เอาจริง ๆ นะคะ มันจะ work หรอ คนติดภาพโทนี่สตาร์กไปแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ มันจะไม่ดึงคนดูออกจากหนังหรอคะ
นั่นแหละครับ คือความเสี่ยงที่สูงที่สุด และอาจจะเป็นความฉลาดที่สุดของการตัดสินใจนี้เลยก็ได้ Marvel รู้ดีว่าคนดูผูกพันกับ RDJ ในบทโทนี่สตาร์กมาก ๆ การเอาเขากลับมาในบทที่มันตรงข้ามสุดขั้วแบบนี้ มันบังคับให้เราต้องตั้งใจดู บังคับให้เราต้องแยกแยะ มันไม่ใช่แค่การดูวายร้ายตัวใหม่ แต่มันคือการดูนักแสดงระดับตำนานมาตีความตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดตัวหนึ่งของ Marvel
แล้วตัวด็อกเตอร์ดูมเองนี่ พื้นเพเขาเป็นยังไงหรอคะสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟน comics จ๋าๆเขาเทียบชั้นกับธานอสได้เลยไหม
โอ้โห อาจจะเหนือกว่าในบางแง่ด้วยซ้ำครับ ลองนึกภาพโทนี่ สตาร์กที่มีสติปัญญาระดับเดียวกัน แต่แทนที่จะสร้างเกราะเหล็ก เขาหันไปศึกษาศาสตร์มืด เวทมนต์โบราณด้วย วิกเตอร์ วอนดูมคืออัจฉริยะทั้งด้านวิทยาศาสตร์และจอมเวทที่ทรงพลังมาก ๆ จุดอ่อนอย่างเดียวของเขาคือ อีโก้ที่ใหญ่กว่าจักรวาล เขาเชื่อว่าตัวเองเท่านั้นที่คู่ควรจะปกครองทุกสิ่ง เพื่อนำมาซึ่งระเบียบที่แท้จริง
ฟังดูเป็นส่วนผสมที่อันตรายสุดๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าสนใจมาก ๆ ที่บอกว่าดูมในเวอร์ชันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่วายร้ายที่อยากจะครองโลก แต่อาจจะเป็นผู้ต่อต้านฮีโร่หรือ anti-hero ที่มองเห็นภัยคุกคามที่มันใหญ่กว่ากำลังจะมาทำลายล้าง multiverse และวิธีเดียวที่จะหยุดมันได้คือ การรวบอำนาจทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเอง เขาอาจจะมองว่าตัวเองกำลังกอบกู้ทุกสิ่งอยู่ก็ได้ คล้ายๆ กับมุมมองของธานอส
อืม ก็น่าสนใจ แต่การให้ RDJ เล่นเป็นคนคนเดียว อาจจะยังไม่พอที่จะรับมือกับฮีโร่ทั้งจักรวาลนะคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่มันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นกับทฤษฎี สภาแห่ง Doom หรือ Council of Dooms
สภาแห่งดูม
ลองจินตนาการภาพ RDJ หลายเวอร์ชั่นจากหลายจักรวาลดูครับ บางเวอร์ชั่นอาจจะเป็นฮีโร่ บางเวอร์ชั่นอาจจะชั่วร้ายสุดขั้ว บางเวอร์ชั่นอาจจะดูเหมือนโทนี่สตาร์กมากกว่าที่เราคิด มารวมตัวกัน มันไม่ใช่แค่การต่อสู้กับวายร้ายคนเดียวอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้กับแนวคิดของ Doom ที่กระจายตัวอยู่ทั่วทุกมิติ
โอเค พอภาพวายร้ายมันสเกลใหญ่ขนาดนี้ คำถามต่อมาคือ แล้วใครล่ะที่จะมารับมือกับเรื่องบ้าๆทั้งหมดนี้ ซึ่งรายชื่อฮีโร่ที่ถูกดึงเข้ามาในสมการนี้มันอลังการมาก
เรียกว่าเป็นการเอาของรักของหวงจากทุกยุคทุกสมัยมารวมกันเลยทีเดียว มันคือการยอมรับไกลๆว่า โอเค เราจะเอาทุกแฟรนไชส์ที่พวกคุณรักกลับมาให้หมด
เริ่มจากทีมที่ทุกคนรอคอยมาเป็น 10 ปีเลย The Fantastic Four การเปิดตัวในหนัง Avengers ครั้งแรก นำโดย Pedro Pascal, Vanessa Kirby, Joseph Quinn แล้วก็ Ebon Moss-Bachrach แค่คิดว่าทีมนี้จะได้ปะทะกับ Doctor Doom ซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตของเขามาตั้งแต่ต้นใน comics มันก็ขนลุกแล้วค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีทีม New Avengers ที่จะฟอร์มทีมกันใน Thunderbolts ซึ่งนำโดย Bucky Barnes พร้อมกับ Yelena Belova และทีมตัวละครสีเทาๆอีกเพียบ ทีมนี้เหมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ทำงานสกปรกกว่าทีม Avengers หลัก การเข้ามาของพวกเขาน่าจะทำให้เรื่องราวมีมิติที่ซับซ้อนทางการเมืองมากขึ้น
ซึ่งจำเป็นมากครับ เพราะการต่อสู้กับดูม มันไม่ใช่แค่การใช้กำลังเข้าสู้ แต่ต้องใช้กลยุทธ์ การแทรกซึม และการตัดสินใจที่ยากลำบาก ซึ่งเป็นทางถนัดของทีมนี้เลย
และที่พีคที่สุดสำหรับดิฉันนะ คือการกลับมาของนักแสดง X-Men ชุดดั้งเดิมจากหนังของ Fox
อืม
ทั้ง Patrick Stewart, Ian McKellen, Kelsey Grammer, Alan Cumming, Rebecca Romijn คือมันเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงของแฟนๆ เลยนะ แต่ในอีกมุมนึงมันก็เสี่ยงที่จะดูเหมือนเป็นแค่fan service หรือเปล่าคะ การดึงพวกเขากลับมามีเหตุผลทางเนื้อเรื่องจริงๆ เหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่านี่คือแกนกลางของ Nostalgia Gambit ที่เราพูดถึงกัน ถ้ามองในแง่ร้าย มันคือการใช้ความคิดถึงมาเป็นไม้ตาย แต่ถ้ามองในแง่ดี มันคือการทำตามสัญญาของ The Multiverse Saga อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด การที่จักรวาลของ Fox ที่เราโตมากับมันนานถึง 20 ปีกำลังจะมาปะทะกับ MCU มันมีความหมายมากกว่าแค่เอาตัวละครมาเจอกัน มันคือการปะทะกันของยุคสมัย
พอมีตัวละครจากต่างที่ต่างภพมารวมกันเยอะขนาดนี้ มันก็ต้องมีคนคอยคุมเกม ซึ่งก็มีข่าวลือหนาหูเรื่องการตั้งทีม Illuminati ของจักรวาลหลักหรือ Earth 616 ขึ้นมาจริง ๆ จัง ๆ สักที
ซึ่งมันสมเหตุสมผลมากครับ การมี Doctor Strange Captain Marvel Namor และคนอื่นๆ มานั่งถกกันเพื่อรับมือกับภัยคุกคามระดับนี้ มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น และมันก็สร้างสเกลความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าแค่การต่อยตีกัน แต่เป็นการปะทะกันทางอุดมการณ์ของเหล่าผู้นำที่ทรงพลังที่สุด
โอเค มีวายร้ายระดับพระเจ้า มีฮีโร่จากทุกแฟรนไชส์ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ทฤษฎีที่ได้ยินบ่อยที่สุดเลยคือ Avengers ปะทะ X-Men ซึ่งไม่ใช่การสู้กันเพราะไม่ชอบหน้ากัน แต่สู้กันเพื่อความอยู่รอดของจักรวาลตัวเอง
ใช่ครับ แนวคิดเรื่อง incursion หรือการที่จักรวาลต่างๆ พุ่งเข้าชนกันจนต้องมีจักรวาลหนึ่งถูกทำลายไป มันถูกปูทางมาแล้วใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ลองนึกภาพ Captain America ต้องสู้กับ Professor X ไม่ใช่เพราะใครเป็นคนดีคนเลว แต่เพราะถ้าเขาไม่สู้ โลกของเขาจะหายไป มันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจและน่าสนใจทางศีลธรรมมากๆ
และมันก็มีอีกทฤษฎีที่แตกแขนงออกไปอีกว่า X-Men ที่เราเห็นอาจจะไม่ได้มาจากจักรวาลหนัง Fox ที่เราคุ้นเคย แต่อาจจะมาจากโลก House of M ที่เหล่า Mutant เป็นชนชั้นปกครอง มีแมกนิโตเป็นราชา ถ้ามาแนวนี้จริงนี่คือพลิกความคาดหมายไปเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งหมดมันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน คือการล่มสลายของ multiverse นี่คือแกนหลักของเรื่องราวทั้งหมด และทุกตัวละครจะถูกโยนเข้ามาในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้
มันยังมีอีกปมหนึ่งที่น่าสนใจจากฉากท้ายเครดิตของ Thunderbolts ที่ว่ากันว่าจะมียานอวกาศของ Fantastic Four โผล่มา แต่คนเดากันว่าข้างในอาจจะไม่ใช่ทีม F4 แต่อาจจะเป็น Franklin Richards ลูกชายของ Reed กับซูที่ถูกส่งหนีมา
ซึ่งถ้าเป็นแฟรงคลินริชาร์ดจริง ๆ นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับ
โอ้โห
ใน comic เด็กคนนี้มีพลังระดับเปลี่ยนแปลงความจริงได้ตามใจนึก เขาทรงพลังมากพอที่จะสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ได้เลยด้วยซ้ำ นี่อาจจะเป็นปุ่มรีเซ็ตของ MCU ที่เควินไฟกี้เคยพูดถึงมาตลอด เขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะใช้ soft reboot จักรวาลทั้งหมดหลังจบภาค Secret Wars
โห ทุกอย่างมันโยงกันเป็นภาพใหญ่หมดเลย ตั้งแต่ตัวร้ายฮีโร่ไปจนถึงจุดจบของมหากาพย์นี้ แล้วก็มีข้อมูลจาก Reddit ที่น่าสนใจมายืนยันด้วยนะคะว่า มีฉากที่ตัวละครจาก MCU ไปเยือน Baxter Building ในจักรวาลของ F4 จริง ๆ แปลว่าจักรวาลของพวกเขาน่าจะมีบทบาทสำคัญ ไม่ใช่แค่โผล่มาแล้วก็ถูกทำลายทิ้งไป
ถูกต้องครับ มันเป็นการยืนยันว่าการมาของ F4 ไม่ใช่แค่การแนะนำตัวละครใหม่ แต่พวกเขาคือศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ด้วยความทะเยอทะยานระดับนี้ คนที่จะมารับหน้าที่กำกับก็ต้องไม่ธรรมดา และการได้สองพี่น้องรุสโซที่เคยทำ Infinity War กับ Endgame กลับมา มันเหมือนเป็นหลักประกันความยิ่งใหญ่เลยนะคะ
เป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลาที่สุดแล้วครับ แฟนๆ ไว้ใจในฝีมือของพวกเขากับการจัดการตัวละครจำนวนมหาศาลและสเกลเรื่องที่ใหญ่ขนาดนี้
แต่ มันก็มีเรื่องที่น่ากังวลอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะ ไปเจอข้อมูลมาว่าเรเบคก้าโรไมที่เล่นเป็นมิสติกบอกว่าตอนเริ่มถ่ายทำเนี่ย บทยังเขียนไม่เสร็จดีเลย ซึ่งมันเป็นสไตล์การทำงานเขียนไปถ่ายไปที่มาเวลทำมาตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกแล้วสำหรับโปรเจกต์สเกลยักษ์ขนาดเนี้ยมันจะน่าเป็นห่วงไหมคะ
นี่เป็นประเด็นที่น่าถกกันมากครับ ในแง่หนึ่ง การทำงานแบบนี้มันให้ความยืดหยุ่นสูงมาก มันเปิดโอกาสให้นักแสดงได้ด้นสด หรือผู้กำกับสามารถปรับเปลี่ยนอะไรหน้ากองได้เลย ซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้เกิดฉากที่น่าจดจำขึ้นมา แต่ในทางกลับกัน
มันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับทีมงานเบื้องหลังโดยเฉพาะทีม VFX ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกดูว่าทีม VFX ต้องทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้ว แต่ถ้าบทเปลี่ยนกลางคัน หมายความว่าฉากที่ทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง อาจจะต้องโยนทิ้งแล้วเริ่มใหม่ทั้งหมด ในเวลาที่เท่าเดิม นี่คือปัญหาที่ศิลปิน VFX โอดครวญกันมาตลอด แล้วมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณภาพ CGI ในหนังบางเรื่องช่วงหลังๆ ดู drop ลงไป การทำงานแบบนี้กับหนังที่ซับซ้อนอย่าง Doomsday มันคือการเดินบนเส้นด้ายที่เสี่ยงมากๆ มันไม่ใช่แค่หนังรวมฮีโร่อีกเรื่อง แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เอาแฟรนไชส์ 20 ปีของ X-Men การเปิดตัว F4 ที่ทุกคนรอคอย และการกลับมาพลิกบทบาทครั้งสำคัญที่สุดของ RDJ มารวมไว้ในหม้อเดียวกัน
ประเด็นหลักๆ ที่ต้องจับตาก็คือการต่อสู้กับ Doctor Doom ที่น่าจะมีความซับซ้อนทางความคิดมากกว่าแค่การทำลายล้าง การปะทะกันของจักรวาลต่างๆ ที่นำไปสู่หายนะที่เลี่ยงไม่ได้ และทั้งหมดนี้คือการปูทางไปสู่การเกิดใหม่ของจักรวาล MCU ใน Secret War
มันคือจุดไคลแม็กซ์ของทุกอย่างที่ปูมาตลอดเฟส 4 และ 5 จริง ๆ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้ครับ การที่มาเวลต้องพึ่งพานักแสดงและตัวละครชุดเก่า จากแฟรนไชส์อื่น เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับหนังเรื่องนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรกันแน่ มันคือความแข็งแกร่งในการสร้างสรรค์ที่สามารถหลอมรวมทุกเรื่องราวเข้าด้วยกันอย่างน่าทึ่ง หรือมันคือการยอมรับว่าพลังของความคิดถึง เป็นเครื่องมือเดียวที่ทรงพลังพอ ที่จะฟื้นฟูแบรนด์ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในปัจจุบัน คำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ MCU ไปอีก 10 ปีข้างหน้าเลยก็ได้ครับ